สวัสดีครับพบกับรายการกริชชีวิตกลับด้านกับผมกริชพลเดชวิสัย วันนี้นะครับถ้าท่านได้เข้ามาชมคลิปนี้ ในช่อง YouTube กริชโพสต์ ชาแนล ก็ช่วยผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ รายการกริชชีวิตกลับด้านก็จะนำเสนอข่าวซึ่งเป็นกระแสในสังคม บางข่าวซึ่งสื่อกระแสหลักไม่ได้นำเสนอ หรือนำเสนอไม่ครบทั้งหมด ทางช่องของเราก็จะนำมาเติมเต็ม เพื่อให้เพื่อนๆได้รู้เรื่องราวข่าวสารในแง่มุมบางแง่มุม ซึ่งอาจจะแตกต่าง กับสื่อ อื่นๆ ช่วงนี้ก็มีเรื่องเกี่ยวกับดาราหลายต่อหลายเรื่อง ส่วนมากก็เรื่องที่มีปัญหา คลิปก่อนๆนั้นผมก็ได้พูดถึงพิกกี้ สาวิกา ได้พูดถึงดีเจแมนได้พูดถึง นักร้องนักแสดงหลายต่อหลายคน คลิปนี้ก็เป็นคลิปต่อเนื่องนะครับเพราะว่า วันสองวันที่ผ่านมาคุณมยุรา ธนบุตร หรือตอนนี้ก็เปลี่ยนนามสกุลเป็นเสวตศิลา ซึ่งเป็นดารารุ่นใหญ่ตอนนี้ท่านก็เธอก็อายุหกสิบสี่ปีแล้ว แต่ดูการให้สัมภาษณ์แล้วยังสวยปิ๊ง เพราะว่าเธอรักษาสุขภาพ ดีมากใส่ใจกับอาหารการกิน คุณมยุราได้ออกมาพูดถึงพิกกี้ทั้งๆที่เธอก็ไม่ได้เคยร่วมงานกับพิงกี้เลยมันเป็นดาราคนละรุ่น แต่ก็แสดงความเห็นอกเห็นใจ กับพิงกี้นะครับคอมเมนต์ส่งความห่วงใย บอกว่าหากผิดก็ว่าไปตามผิด เตือนคนคิดจะลงทุนอะไรให้ศึกษาก่อน เธอก็ให้สัมภาษณ์ว่าเธอไม่เคยได้ร่วมงานกับนางเอกพิงกี้ สาวิกา แต่นักแสดงและพิธีกรมากฝีมือนะครับอย่างมยุรา ก็ส่งกำลังใจไปเพราะว่ากวาง ฟ้ารุ่นก็ได้โพสต์ว่าเดี๋ยวจะไปเยี่ยมพิงกี้ถ้าใคร จะ แสดงความเห็นใจก็ โพสต์มาได้ คุณตั๊กก็เลยเป็นให้กำลังใจ กับพิงกี้ แล้วก็คุณแม่ของพิงกี้ด้วย นะครับ โดยทางคุณตั๊กก็บอกว่ารู้สึกสงสาร แต่เรื่องผิดก็ต้องว่ากันไปตามผิด ทุกคนต่างมีความโลภด้วยกันทั้งนั้น พิงกี้ก็เหมือนลูกหลานของเราในวงการบันเทิงก็อยากให้กำลังใจคิดว่า หนึ่งกำลังใจนี้จะช่วยเขาได้บ้าง นอกจากนั้นยังเตือนสติ คนที่กำลังคิดจะลงทุน ว่าอย่าให้ความโลภมาครอบงำ ก่อนลงทุนศึกษาให้ละเอียด ในโลกนี้ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆอีกทั้งยังฝากถึงคนในวงการ หากคิดจะทำอะไรคิดให้เยอะ คิดถึงผลกระทบที่จะตามมาด้วยเสมอ นั่นคือสิ่งที่คุณมยุราพูด การให้สัมภาษณ์ครั้งนี้นะครับผมเพิ่งได้ฟังอย่างจริงๆจังๆเพราะว่าก็ดู ในตอนที่เธอเป็นพิธีกร ได้เห็นเธอแสดงภาพยนตร์ เราก็มันก็เหมือนกับภาพที่บรรจงแต่ง ไม่ได้เป็นตัวตนของตัวเองแต่ตอนนี้เธอพูดให้สัมภาษณ์ แล้วการให้สัมภาษณ์ของเธอในครั้งนี้นะก็ยังเป็นห่วงเป็นใยถึงคนที่ เสียเงินเสียทองไปกับ Forex ซี ดี เธอก็บอกจะเกิดชื่อไปชม ไปให้กำลังใจพิงกี้ก็จะมีคน เธอเข้าใจคนที่เสียเงินเพราะว่าเธอเคยเป็นหนึ่งในเหยื่อ สมัยแชร์แม่ทมอย เธอก็ไปหมดเงินไปพอสมควร นะครับ ก็เลยเข้าใจและเห็นอกเห็นใจทั้งสองฝ่ายก็ถือว่าเป็นผู้ใหญ่ในวงการ บันเทิงอีกคนหนึ่งที่มีคุณภาพ หลายคนก็จงคงลืมเธอไปแล้วว่าเธอไม่ค่อยได้ออกสู่สายตา พี่น้องประชาชนในแวดวงบันเทิงก็มีรายการบ้างแต่ก็ไม่ได้ มีเล็กๆน้อยๆไม่ได้เป็นเรื่องเป็นราวนะครับ จริงๆแล้วเธอชื่อกุลนภาครับ เสวตศิลา เป็นที่รู้จักในชื่อของมยุราเสวตศิลาเดิมคือชื่อมยุราธนบุตร นามเดิมรัตนาชาตะธนบุตร เกิด สองพันห้าร้อยหนึ่ง ชื่อเล่นจริงๆชื่อตั๊กแตนนะครับไม่ใช่ชื่อตั๊กนะ ตั๊กแตนแต่คนก็เรียกเธอว่าตั๊กมยุรา เป็นนักแสดงพิธีกร พ่อเป็นคนจีน คนจีนไหหลำ นะครับ เธอสำเร็จการศึกษาวิทยาลัยนาฏศิลป์วิชาเอกศิลป์สากลวิชาโทบัลเล่ เป็นนางแบบปกนิตยสารลาลานา ถ่ายโฆษณาสบู่ดาริ่งใช้ชื่อในการถ่ายแบบว่าอัมพิกาธนบุตร สมัยนั้นใครได้ขึ้นปกละละนานี่ถือว่า เป็นดาราซึ่ง มีระดับนะครับแล้วก็มันไม่ได้ขึ้นกันง่ายๆสมัยนั้น เธอเป็นนางเอกโดยการชักนำของพร้อมศิลป์ศรีบุญเรือง ก็คือคุณพันคำดังมาก พันคำนี่ดังระเบิดเลย ครั้งแรกพันคำก็ตั้งใจจะสร้างภาพยนตร์ภาพยนตร์เรื่องทิวาหวาน โดยจะให้นายนาชีวานันท์เป็นนางเอกแต่ทางต้นสังกัดก็คือละโวภาพยนตร์หลายคนคงไม่ได้ยินชื่อละโวภาพยนตร์ พร้อมกับตั้งชื่อ ให้ว่าวันวิสาตามชื่อนางเอกในเรื่อง แต่ในที่สุดละโวภาพยนตร์ได้ยอมให้นายนารับบทนำในที่สุดมยุราจึงพลาดบท วันวิสาไปอย่างน่าเสียดาย ครั้งแรกก็เฟลซะละ หลังจากนั้นไม่นานดอกดินกัญญามานโอ้โหคนนี้ก็เป็นสุดยอดดอกดินตัวดำๆตัวดำปีเลย นะครับเป็นผู้สร้างนะ ก็ติดต่อมยุรารับบทนางเอกในเรื่องแหม่มจ๋า และตั้งและก็ได้ตั้งชื่อในวงการให้ว่ามยุราธนบุตร ภาพยนตร์เป็นหนึ่งในภาพยนตร์หลายเรื่องที่ดอกดินทำรายได้สูงเกินหนึ่งล้านบาท หรือที่จะมักเรียกกันว่าล้านแล้วจ้าดอกดินก็จะพูดอย่างนี้ครับล้านแล้วจ้าล้านแล้วจ้าสมัยก่อนโห ถ้าภาพยนตร์ได้ล้านหนึ่งนี่ถือว่ากำไร มหาศาล ถือว่ามุดาประสบความสำเร็จอย่างมากในทางแหล่งภาพยนตร์เรื่องแรก เรื่องแรกก็ปังเลย หลังจากนั้นก็ไปเป็นนางเอกของดอกดินต่อ มือปืนพ่อลูกอ่อนกุ้งนางสิงสำออยแม่ดอกกัญชาไอ้แปดนิ้ว แล้วก็บ่อเพลิงที่โพทะเลกระดังงากีบทองชื่นชีวานาวีซุปเปอร์ลูกทุ่ง เจ็ดป่าช้าเท่งปะตะติงโหน่ครับ แล้วก็มาเล่นละคร ทางช่องสามกุลปาโมทโดยมีรัตนาพรอินทกำแหงเป็นผู้ชักจูง เริ่มเป็นพิธีกร เมื่อสุรางเปรม ปี มอบหมายให้เป็นพิธีกรในรายการเจ็ดสีคอนเสิร์ต คู่กับธงชัยแม็กอินไต รุ่นรุ่นเดียวกันนะครับคุณมยุรากับคุณธงธงชัยอายุเท่าเท่าเท่ากัน ตอนนั้นตอนนั้นเจ็ดสีคอนเสิร์ตก็เป็นรายการสดนะครับออกอากาศครั้งแรก สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ณ เพลินลานเพลินเจ็ดสี นักร้องนักดนตรีทุกคนนะถ้าไม่ได้ขึ้นเวทีเจ็ดสีคอนเสิร์ตก็ถือว่ายังไม่ดังยังจิบจิบ ถ้าได้ขึ้นเนี่ยก็ถือว่าสุดยอดคนดูเยอะมากๆ แล้วก็เป็นพิธีกรเวทีประกวดนางสาวไทยมิสทีนไทยแลนด์ แล้วก็เป็นพิธีกรในการประกวดผลรางวัลเมฆขลา จากนั้นก็ก้าวสู่การพิธีกรของบริษัท Workpoint ในรายการชิงร้อยชิงล้านคู่กับปัญญานิรันดร์กูล ทำให้มยุราเป็นพิธีกรที่มีชื่อเสียงดัง ในเวลาไม่นานในยุคที่พิธีกรหญิงที่โด่งดังพร้อมๆกันก็คือ อัชราพันธ์ไพบูลย์สุวรรณ ดวงตาตุงคมณี ยานีจงวิสุทธิ์ แล้วก็พุทธชาโทกวานิชตอนนั้นก็มีพิธีกร ไม่เยอะนะครับแล้วก็ดาราภาพยนตร์ นางเอกหนังนี่ไม่สามารถเป็นพิธีกรได้นะ คนที่เป็นพิธีกรได้ต้องต้องมีทักษะแล้วก็ต้องมีความรู้ต้องเก่งจริงๆมยุราก็เป็นหนึ่งในนั้น แต่ละการชิงร้อยชิงล้านเนี่ยที่แจ้งเกิดกับปัญญาปรากฏว่า เธอทำพิธีกรคู่กับปัญญามายี่สิบสองปี พอปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เธอก็บอกว่าถึงจุดอิ่มตัวและไม่มีบทบาทมากนัก เนื่องจากนักแสดงใหม่ๆได้แย่งบทบาทสำคัญไป และยืนยันว่าเธอไม่ได้มีปัญหากับ Workpoint หรือปัญหาด้านสุขภาพแต่อย่างใด จนวันที่จนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มยุราและปัญญาได้พบและปรับความเข้าใจกันแต่เธอก็ปฏิเสธที่จะกลับไปเป็นพิธีกรรายการชิงร้อยชิงล้าน จริงๆเธอ เธอโดนปลดหรือว่าเธอลาออกก็ไม่รู้นะทำกันมายี่สิบสองปี นะครับ ตอนนี้เจอหน้าก็ไม่คุยกันนะมยุรากับปัญญาจริงๆมันมีเรื่องลึกๆเยอะแยะมากมายแต่แต่ดารารุ่นใหญ่อะคือเจ็บแล้วเขาก็เก็บไว้ในใจเขาไม่ออกมาเป่าประกาศอะไรแล้วมยุราก็ไม่เดือดร้อนเพราะว่าสามีเธอ เป็นลูกชายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ และ รัฐมนตรีท่านนี้ก็ไปเป็นองคมนตรีซึ่งไม่ธรรมดาเลยจริงๆแต่เธอก็ไม่ได้มีลูก นะครับเนี่ยคนมันก็อย่างนี้แหละ มีพร้อมทุกอย่างแต่ก็ไม่มีลูก ไอ้คนที่ไม่ค่อยมี อะไรเลย ลูกเยอะเดี๋ยวติดเดี๋ยวติด คนรวยไปทำกิฟทำอะไรก็ไม่ติดสักที เรื่องราวแบบนี้มันก็มันไม่มีใครได้พร้อม ทุกอย่างครับเบื้องบนเขาบอกเออมึงเอาไปเท่านี้นะมึงเอาเท่านี้เขาไปทำนองนั้น สิ่งที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังในวันนี้ก็คือผมเห็นบทสัมภาษณ์ของคุณมยุราแล้วก็ บอกเออคนใน วงการ บันเทิงวงการดารามันก็ควรที่จะมีคน ซึ่งเป็นหลักในการพูดจาปราศัย ให้กำลังใจน้องๆ ก็ถือว่าสิ่ง ที่ดีนะครับและคนอย่างมยุรานี่ก็มีทั้งบารมีมีทั้งความสามารถ แล้วก็มีทั้งสมอง ก็อยากให้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องราวต่างๆบ้าง ในแวดวงบันเทิงแวดวงดารา สิ่งที่คุณมยุราพูดเพราะว่าเธอนั้น เป็นไฮโซนะแต่ไม่ได้ทำตัวเป็นไฮโซไม่ได้มีไม่เปียไปช้อปปิ้งแบบไอ้ดาราเด็กๆอ่ะซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมเลยไม่มีหรอก เขาไปซื้อเขาก็ซื้อเก็บไว้เขาไม่คุยโวโอ้อวดกันหรอกอันนี้ของจริงรวยจริง นะครับ เขาก็เล่นหุ้นบ้าง เขาก็ลงทุนอะไรบ้างของตามภาษาเขา แล้วชีวิตเขาก็อยู่แบบ สุขสบาย ในบั้นปลายชีวิต นั่นคือสิ่งสำคัญของคนที่ทำงานในวงการบันเทิงควรจะดูเป็นแบบอย่าง อย่าไปฟุ้งเฟ้ออย่าไปหลงละเลยมากเลย อ่ะมันไม่ได้ของจีรังยั่งยืนหรอก มีเงินนิดๆหน่อยๆก็จะไปขับซุปเปอร์คาร์ไปดาวมาอะไรมาแล้วก็ไม่มีปัญญาผ่อนก็โดนเขายึด ขับรถอะไรก็ได้ ให้มันสมฐานะแต่ถ้ารวยมากก็ไม่เป็นไร แต่ถ้ารวยเพราะโกงเข้ามา อันนี้ก็ไม่ควร นะครับ คลิปนี้ก็อยากจะเล่าเรื่องราว ถึงดาราอาวุโสให้ฟังเพราะว่าตอนนี้ก็ล้มหายตายจากไปกันมากมายนะครับ ที่ผ่านมาก็สมบัติเมธานีแล้วก็จะมีคนจ่อคิวอีก เยอะแยะมากมาย คุณอุเทนบุญยงผมเพิ่งเจอเมื่อ สองสาม ปีที่แล้ว เป็นพระเอกหนังเช่นกัน แล้วก็ แป๊บเดียวตอนนี้ก็เป็นผู้ป่วยติดเตียงไปละ ชีวิตคนเรามันไม่มีอะไรแน่นอนนะครับผมก็อยากจะบอกให้พวกเราว่าตั้งสติดีๆและตอนนี้ที่ยังมีร่างกายที่แข็งแรง ก็ใช้ความสามารถให้เต็มที่ และอย่าลืมดูแลสุขภาพ เงินทองมัน มันได้มา จะเยอะแยะมากมายขนาดไหนถ้าเกิดมันป่วยมัน มีปัญหา เงินมันก็จะต้องหมดไปกับการรักษาแล้วมันก็ไม่หายด้วย เพราะฉะนั้นก็อย่าไปกินอะไรให้เยอะอาหารการกินนี่สำคัญที่สุด คือจะกินแบบสวาปามในวันนี้แล้ววันหน้าไปกินอาหารทางสายยางกับกินนิดๆหน่อยๆกินให้รู้รส เพื่อให้ร่างกายแข็งแรงจะได้ไม่ต้องไปกินอาหารทางสายยาง วันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ และวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่ผมจะ โปรโมท ชักชวนคนมาร่วมงานของผมพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ผมจะมีไลฟ์สดใน Facebook ทั้งสองช่องของผมนี้ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีผมจะทำพิธีบวงสรวง อุทิศส่วนกุศลให้แม่ผู้ล่วงลับไปแล้ว แล้วก็ ต่อชะตาให้แม่ที่มีชีวิตอยู่ แล้วก็มอบรางวัลแม่ดีเด่นแห่งปีด้วยในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็ สนใจก็ inbox เข้ามาพูดคุยใน Facebook ดรกิจพลเดชวิสัย หรือถ้าท่านยังไม่ได้เป็นเพื่อนก็เข้ามาเป็นเพื่อนเพราะพรุ่งนี้จะมีไลฟ์สดในพิธี วันนี้ขอบคุณมากๆ ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ ท่านก่อนที่จะจบอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วย วันนี้ขอให้ท่านมีความสุขมากๆ ขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทย ทั้งประเทศครับ สวัสดี ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ สมาคมสื่อท้องถิ่น สมาคมนักธุรกิจพิษณุโลก สถาบันอิสรพล กองทุนอิสรพล ไดมอนด์เวดดิ้งพิษณุโลก สำนักสักยันต์อาจารย์จ้ำศรีบูรพาระยอง โรงเรียนสอนสักคิ้วอาจารย์นกแก้ว เมืองทองธานี